สวัสดีนะครับพี่น้องวันนี้ก็ พฤหัสตอนเย็นครับพอดีได้ ลูกนกครับลูกเพชรมงคลชุดที่ ที่สี่ครับ ชุดสามให้อาจารย์วิทย์ไปนี่ชุดที่สี่ครับ
นี่ประมาณนี้นะพวก
ก็ให้อาจารย์ทุนเลี้ยงครับ นี่ครับชุดนี้ กับเอาคอน ที่ตัดไม้แกงมาจากเมืองกาญถาเบื้องก่อนถาเบื้องก่อน
ทักแล้ว
ให้อาจารย์ทูลครับนี่ครับ
ต้องทักแล้ววันนี้เขาเดิน
ให้
นี่นะประมาณนี้แหละ
ให้อาจารย์ทูลทำให้ครับ ไว้ไปเล่น
นี่ออก
สนามหน้า รอบหน้าเมืองกาญครับ
นี่นะ
เทศพระเนียดใหม่ครับลองดูครับนี่ นี่ครับกำลังขึ้นครับพี่น้องอาทิตย์นี้ก็น่าจะเสร็จถ้าไม่ได้ไปไหน
ครับผมเมา
ถ้าไม่เมาครับ แต่ไม่แน่ใจว่าทาง
เพราะว่า ช่างขี้เมาครับ
ทางหลายท่าน นัดว่าจะไปนครนายกกันไม่แน่ใจว่าจะได้ไปกันหรือเปล่าอาทิตย์นี้
ยกเลิกไปดิ
ฮะ
เพราะว่าเขาบ่มาอย่างว่าสายหาสายหา
แม่นบ่ พูดได้ว่า
บักเอก
อ๋อ
ก็ได้ประมาณนี้แหละบ่ เขาเดี๋ยวตำ
แจ้งไว้บ่ทันแล้วยากกันอยู่มั้ง
เอาสิเนาะเอาสิเนาะ นั่นเนาะ
เออเออนั่นแหละเอาค้อนอยู่ประมาณอืมก็ให้
เอองามอยู่ดอกคนคนนี้ก็ได้อยู่นี่ตอน
เทบอตอนบ่นั่น
เอาเอาแต่
นี่ครับ มาดูลวดลายครับของอาจารย์ทุนลวดลายไม่มากครับ อืม นี่ครับ เน้นใช้งานครับ ถ้านี่นะครับลวดลายมีแค่นี้แหละพี่น้องนี่นี่นี่ ถ้าทรงนี้นี่ไปอยู่ไหนนี่ของอาจารย์ทุนเลยครับ นี่ครับ
มันก็สิได้เด้ตอน
โอ้จะเอาหนักเลยเด้อยันเอาจะหาขีดนี่ก็พอเด้อ
ไอ้ทำมันละทำนี่ละหมดแล้วนี่
เห็นไหม เห็นไหม
มันมีอย่างนี้แต่ขันเกาะใส่ตัวนี้ หมดเลยนี่
ให้อาจารย์เหมี่ยมทักอินให้เนาะ
ทำยัง
พี่มันจะอ่อนดี
เพื่อแต่แล้ว
เดี๋ยวบอกอาจารย์เหมี่ยม
อันนี้คือว่า
เฮ็ดยังเนี่ย
ลูกเชื่อมมาให้มันอ่อนบัดนี้เขาเอา
อ๋อ
มันไปบ้านเงินเห็นใบแล้วขอนมา
อ๋อ โอ้ นี่ก็โปรเจกต์ใหม่ของอีกใบนะครับไว้เล่นเพชรมงเอ
เบิ่งแน่นี่อ่อนๆมันอ่อนพันบ่ได้ ยังมันพันรวดบ่ได้
เพชรสยามครับนี่ไว้ทำกระจม เวลานั้นก็ เดี๋ยวเพชรสยามนี่ผมจะมัดขาครับเสียกที่ไหนล่ะ
นี่ผมบ่สิได้หรอเอาหาหมกต้อยมาเอา
นี่ดิ
ที่เห็นนี่
มันก็สองสีเนาะแต่ก็ตัวโอ้แต่ตอนเนี้ยมากเนี้ยมากเนียนเนียนเนียนอยู่แต่ว่า
นี่นะ
มาได้ค้อนมันนั่นพ่นสีดำหมดเลย
สัตว์พาลูกออก
อ๋อ เอาว่าว่าเอาค้อนของผมนี่แหละมาตรฐานแหละ นี่ครับท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับ โอ้
ขาใหญ่นะ
ตะกี้ก็เปิดตะดวนไฟนี่ก็ได้ นี่ครับ ไม่ยังว่าขั้นโค้งไงอาจารย์มันนี่ไรดีแท้ ไม่ยัง อ๋อ ไร
เก็บมาจากทาง
ไรดีแท้
มันหลายของหมู
นี่ครับ
เป็นคนอยู่ต่ออาบเลยทำไมล่ะ
ไว้ อ๋อของสร้างกันนี่ว่ะ
อาบนั่นย่างดี อาบกาวห้อนให้ย่างดีหมดเลยแข็งปัก ดีด
นี่ครับ
พูดอ่ะ
แล้วทักเองหมดเลย
เออ ถ้าถักเป็นอยู่ดิ
เห็นปะ
ขั้นเอาพี่อีที่งามปะที่ดีปะ
เออ
นี่นมไหมอันนี้เป็นไนลอนไหม
นี่สิละ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปใส่กับ
เดี๋ยว ซื้อกินสองขวดกัน
เพชรสยาม
เบียร์พูดละขวดกันเดียว มันมีแห้ง เขาจะตัวเมีย มันมูกินไหม
ถ้าอาจารย์ทุนทำ ราคาเท่าไหร่ครับใบนี้ ทรงนี้เผื่อ เอฟ ซี อยากได้ แบบรวมทรงอะ
ผมส่งไปบ่
ราคาเท่าไหร่
โอ้ส่งยาก
เนี่ย
เพียงหมดส่งที่มือ
เอาขาดทรงเอาเปิดโบล้มทรงเปิดโบล้มทรง เปิดโบล้มทรงเท่าไหร่
สิบห้าพ่อบ่
สิบห้าแดง
เออ
นะครับสิบห้าแดงครับพี่น้องทรงนี้เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จออกมาเดี๋ยวผมจะมา
ก็สิบแปดไปสินะนั่นนะ
รวมทรงสิบแปดแดง
เออ
เออประมาณนั้นครับพี่น้องรวมทรงสิบแปดแดง เดี๋ยวเฮ็ดออกมาแล้ว
มันสิเป็นจังได
เดี๋ยวผมถีมารีวิวให้เบิ่งอีกทีนึงมื้อนี้เอานกมาให้ครับมาแบบผมคำ นี่ครับถ้าเห็นค้อนเนี่ยเอออยากไปต่อเมืองการอีกไงพี่น้องค้อน
มีตัวไม่ใช่ละ
<laughs> ไปแล้วเนาะสิไปแก้มืออยู่ตบรุดเลย
เออ
นี่ นี่เลยเอาเนี่ยมันจังหวะอยู่กลางพอดี
งัดไปก่อน
นี่ เออ บักที่หนึ่งพี่น้องเอ้า คลิปนี้ก็มาสั้นๆครับผมจังไหนเจ๊กไม่ผม
งานใหม่
พเนียดเปิดประทุน
งานใหม่
โดย สองช่างครับ อาจารย์แหม่มเป็นคนเชื่อมครับ อาจารย์แหม่มคนเชื่อมให้ครับนี่ครับเชื่อม นี่ก็จะเป็นฝาครอบนะพี่น้องแบบฝาครอบแบบนี้ครับเนี่ย เพราะนั้นเราก็เปิดผมจะเปิด เปิดประทุนเล่นเลยพี่น้องไม่ใส่กระโจมมัดขาครับ มัดขาเอานี่ สั่งอาจารย์ทุนไว้แล้วใบใบนี้ใส่เถนครับเป็นเถนเปิดเถนสองหน้า เปิดประทุน วันนี้ก็มาสั้นๆครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมกับโปรเจกต์ใหม่ครับ กับนี่ก็ไว้เชือกมัดเพชรสยามครับไว้เล่นพะเนียดมัดเป็นพะเนียดมัดเอาครับเปิดประทุนกับ เล่นพวกต่อดินไม่รู้ว่าดินนี้จะจะไปได้หรือเปล่าจะขันหรือเปล่ารอชมอีกทีนึงครับผม เอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับ